ผู้ใดมาก็สิเห็นเลยนะคะเนาะ อยู่หน้าสวนนะคะมะขามต้นนี้นะ อยู่หน้าสวนเลยนะคะ ติดถนนนะคะติดถนน อันนี้ก็อยู่หน้าสวนเลยนาเลยค่ะอยู่ข้างหน้าเลยค่ะนี่ มะขามใหญ่ เดี๋ยววันนี้จะพาดู นะคะบอนไซมะขามเนาะนะ พาเบิงค่ะพาเบิงนะมื้อนี้อยู่สวนมีจากต้นนะสอบถามราคาได้นะคะเราไม่บอกราคานะคะ ขายค่ะพี่น้องขายคือเก่านั่นแหละค่ะ ไม้ทุกต้นในสวนนะคะเราขายทุกต้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวเขาตัดเสร็จก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายคลิปให้เบิ้งนะคะพี่น้อง อันนี้ตอนยังไม่ตัดนะคะ กรรไกรมันบ่คมปานใดค่ะพี่น้องเนาะ กะว่าจะซื้อกรรไกรใหม่มาตัดนะคะ <laughs> กรรไกรเขาหลายหลายอันเด้ค่ะพี่น้องนะกรรไกรมันไม่คมนะ ใบมะขามมันเหนียวนะคะ เห็นปะ กรรไกรบ่คมปานใด มันสิเฮ็ดให้ใบซ้ำเนี่ย นะ เวลา เฮ็ดเสร็จแล้วใบ ประมาณมือสองมือก็สิเดียวเห็นใบซ้ำค่ะพี่น้องถ้ากรรไกรไม่คมนะคะ นี่ กรรไกรบ่คมค่ะ แต่สร้างมันเถอะเนาะพี่น้อง <laughs> เวียกหลายๆกรรไกรก็ใส่หลายๆค่ะพี่น้องนะ แต่ก็ตัดได้อยู่ บรรยากาศครึมๆค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว ตอใหญ่ค่ะพี่น้องตอใหญ่ๆนะ ตอใหญ่มากๆ เขาเคยบอก ห้อยต้นเข้าไปเราได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดเสร็จใหม่ๆแล้วค่ะพี่น้อง ความสะอาดนะคะ พุ่มหนาแน่นแล้วค่ะ ถอยตกคล้องซะ <laughs> พุ่มหนาแน่นแล้วนะคะ มะขามใหญ่นะคะไปเบิ้งมะขามหน่อยก็มีค่ะพี่น้องเนาะ มะขามเล็กก็มีนะคะแต่ว่ามันบ่งามค่ะพี่น้องมันบ่งามนะ ขามเล็กก็มีแต่ว่ามันไม่สวยนะคะมันไม่สวยเหมือนมะขามใหญ่ต้นนี้นะคะ บางคนก็ถามราคามาค่ะโทรสอบถามได้ค่ะพี่น้อง นะ อยู่หลักหมื่นค่ะพี่น้อง หลักหมื่นนะคะ สองหมื่นสามหมื่น ยิ่งเลี้ยงนานก็ยิ่งแพงนะคะ เดี๋ยวไปเบิ้งกันค่ะไปเบิ้งต้นน้อยกันค่ะพี่น้องนะ ต้นเล็กนะคะ ดินยังแห้งอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน สองสามวันมันแดดนะคะ อันนี้ก็เริ่มได้ทรงแน่แล้วนะคะ มันยังไม่ทันได้ตัดได้แต่งนะคะ เรียกลายค่ะพี่น้อง กว่าจะวนมาถึงไม้มันก็เบิ้ง <laughs> ตัวสีวนมาหอดเขาตัวสีวนมาได้ตัดเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถามอันนี้ต้นเล็กค่ะต้นน้อยค่ะพี่น้อง ต้นน้อยกับงามอยู่ค่ะงามนะคะ อันนี้เป็นมะขามขุดค่ะพี่น้องนะนี่มะขามขุดนะคะต้นนี้เขาก็เพาะเม็ดไว้ละค่ะนี่ กับปลูกปลูกไว้นะคะเพาะเม็ดไว้แล้ววันนี้เขาก็ขุดมานะคะ รากเขาก็เลยเป็นอย่างซี่นะคะเนาะ โคนดูโคนเขานะคะ ต้นบ่ใหญ่หรอกค่ะ ต้นไม่ใหญ่นะคะ เริ่มได้ทรงแล้วค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้รากเขางามค่ะพี่น้องเนาะโคนสวยเหมือนกันนะคะนี่นะ โคนเขางามอยู่ ไม้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะมันก็เลยแห้งๆนะคะ ก็เลยเป็น แค่แค่เป็นกันดาร <laughs> ดินเริ่มแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาดินมาใส่ใหม่นะคะ หาดินมาใส่เขาต้นนี้ตอสวยนะคะรากสวย ตอเล็กนะคะ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่ง เห็นบ่ไม้มันบ่ได้บำรุง ดินมันบ่ได้บำรุงค่ะพี่น้องนะ ขี้ฝุ่นขี้งัวเขาก็บ่มีมาใส่นะคะนะช่วงนี้นะ เลี้ยงไปตามยถากรรม <laughs> ตายกระถิ่มยั่งกระเลี้ยงค่ะพี่น้อง <laughs> เลี้ยงไปตามยถากรรมอีหลี ต้นนี้ก็ตองามอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นปะต้นงองาม ลีลาอ่อนช้อยนะคะต้นนี้นะคือกันค่ะ งามคือกันนะ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ประมาณหลังๆสวนนะคะอยู่กลางสวนค่ะพี่น้อง ต้นนี้คนสิบ่ค่อยเห็นปานใด เพราะว่าเราไม่ค่อยมาถ่ายมานำเสนอให้ใครเห็น นะมันจะอยู่ ในโซนต้นคอยค่ะพี่น้อง นี่ก็เริ่มได้พุ่มแน่แล้วล่ะค่ะ นะกิ่ง อยู่โตไปแล้ว เบิ่งยอด <laughs> พุ่มนี้เขาตัดไปก้อนหมูค่ะพี่น้องมันก็เลยแตกกันหมูแต่ซุ้มนี้เพิ่งตัดไปนะคะเนาะ มะขามนะคะฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ไม้ช่อเพชรนะคะ Thailand Tree นะคะ ถ่ายคลิปต้นไม้ค่ะ Bonsai นะคะ บอนไซไม้ดัดนะคะไม้ประดับนะคะ ขายด้วยนะคะเออเขานำเสนอขายน้ำค่ะพี่น้องเนาะ ไม้ทุกต้นที่เราถ่ายลงคลิปนะคะมีราคาทุกต้นนะคะ ผู้ใดอยากโทรสอบถามก็ได้ค่ะเบอร์โทรเราก็ทิ้งไว้หน้าจอนะคะ กรรไกรมันบ่คมค่ะพี่น้อง แล้วพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมาก็สิเห็นเลยนะคะเนาะ อยู่หน้าสวนนะคะมะขามต้นนี้นะ อยู่หน้าสวนเลยนะคะ ติดถนนนะคะติดถนน อันนี้ก็อยู่หน้าสวนเลยนาเลยค่ะอยู่ข้างนาเลยค่ะนี่ ไปละไปละ